ไปได้เลย
เนทขอบคุณค่ะ
กี่โมง
เนท
ข้างหลังมีอีก
ขอบคุณค่ะพี่บีพี่บี
ปั่นรวม
เดี๋ยวขึ้นมา
บียังไม่มาหรอ
มาแล้วค่ะ อยู่ข้างล่างติดกระชาอยู่
มออยู่ปะติดกระชาอยู่
ไม่พอดีพี่หนิงเขาถ่ายรูปพอดีพี่หนิงเขาถ่ายรูปกระชาอยู่ก็เลยรอพี่หนิง
อ๋อ
พี่แกะให้ไหม
ค่อยๆกินเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำลัก
สะอาดใช่ไหม
พี่ลง เนทพี่ลงคลิปกินบ้างนะลูกนะ คนก็จะได้รู้ว่า
ไม่ใช่แมงวันลูกไม่ใช่ไม่ใช่งูไม่กินแมงวันลูก
ถ้ามันติดขึ้นมาทำไงเมื่อกี้
งูกินอะไรคะ
งูกินอะไรดิ งูกินหาง
งูกินอึ่งอ่างไง
เข้าไปแล้ว
เร็ว
อันนี้งูกินอึ่งอ่าง
กินเฉย
พี่บีสวัสดีค่ะ ไหนขอหน้าตรง
ๆ
บอกว่าร้องดีมากแต่ไม่ร้องจะดีกว่า พี่ไม่ได้บังคับนะ
แต่ว่าเปิดประตูรอแล้ว